สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ประกอบ ตัว Ams 2 Pro นะครับ เริ่มแรกก็คือให้เราเอาตัว AMS ออกมาครับ ข้างในก็จะมีเป็นถุง ของเครื่องมือตัว Hub ครับ แล้วก็ตัวสายเคเบิลอยู่ โดยตัวสายเทฟลอนนะครับ จะอยู่ติดมากับเครื่องอยู่แล้วครับ แล้วก็เมื่อเราแกะตัวถุง ตัวสายเคเบิลออกมานะครับ ก็จะมีตัว hub แล้วก็ตัวข้อต่อ ซึ่งตัวข้อต่อจะเป็นข้อต่อลักษณะเหมือนท่อลมนะครับ ให้เราสามารถกดครับ แล้วค่อยดึงออกถึงจะดึงออกได้นะครับ ถ้าไม่กดก็คือจะดึงไม่ออกนะครับ จากนั้นเมื่อเราแกะตัว hub ออกมาแล้วนะครับ มันจะมีตัวกิ๊บล็อกให้เราเสียบครับ พร้อมกับตัวน็อต ให้เราใช้ตัวประแจ L ครับที่แถมมากับตัวเครื่องได้เลยครับ ใช้เบอร์ตัวใหญ่ได้เลยครับ แล้วก็สามารถไขเข้าไปได้เลยน็อต2ตัวครับ จากนั้นนะครับก็จะมีตัวสายเคเบิลครับ ให้ดูว่าตัวข้อต่องอนะครับ ให้ใส่ด้านขวาของเครื่องนะครับ ส่วนตัวธรรมดาให้เสียบด้านล่างของตัวฮับนะครับ เมื่อเราทำการเปิดฝาของตัว AMS ออกนะครับ จะเจอกับ ถุงเครื่องมืออีกถุงหนึ่งนะครับ ที่ติดอยู่ภายในนะครับ ให้เราแกะออกมาได้เลยครับ ข้างในก็จะมีตัวเคเบิลแล้วก็สายตัวเทฟลอนสั้นๆ ที่เป็นอะไหล่เสริมให้ แต่ว่าสายเคเบิลของตัวนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึง เขาจะให้มาพร้อมซองกันชื้นนะครับ อันนี้อย่าทิ้งนะครับ ให้เก็บเอาไว้เราต้องเข้าไปใส่ในตัว AMS อีกทีหนึ่ง ส่วนตัวสายเคเบิลอันนี้เขาจะให้มาเป็นแบบยาวครับสำหรับเผื่อไว้อนาคตว่าลูกค้าจะไปต่อ ตัว AMS เป็นชุดเสริมเพิ่มอีกที ครับ แล้วก็มัดเก็บไว้ก่อน ครับ แล้วก็เสียบเข้าด้านข้างของตัวฮับครับ ต่อมาครับตัวสายเทฟลอนนะครับที่ต่อเราก็สามารถวัดครึ่งได้เลยครับ แล้วก็แนะนำว่าอย่าใช้คีมตัดนะครับ มันจะทำให้ตัวท่อมันเบี้ยว ให้ใช้คัตเตอร์ตัดครึ่งหนึ่งเลยก็ได้ครับของสายยาวที่เขาให้มา เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาปลายข้างหนึ่งไปเสียบตรงฮับด้านซ้ายครับ แล้วก็ต่อปลายข้างหนึ่งเท่ากับตัวข้อต่อ แล้วก็เสียบเข้ากับฮับอีกข้างหนึ่งครับ อันนี้อาจจะต้องดัดเส้นให้มันตรงนิดนึง ตัวสายเทฟลอนให้มันตรงขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเสียบเข้าง่ายครับ ทำการลองเทสดึงดูนะครับว่ามันติดดีไหมถ้าเกิดติดดีก็คือลักษณะนี้เลย จากนั้นครับตัวซองซิลิก้าเจลครับให้ฉีกถุงพลาสติกข้างนอกออกก่อนนะครับอย่าฉีกทั้งหมดนะครับพอเราฉีกออกเสร็จปุ๊บมันจะสามารถทำการดูดความชื้นได้ ก็ให้เรานำถุงซิลิก้าเจลทั้ง4ถุงนะครับใส่เข้าไปตรงบริเวณที่เขาวางไว้อยู่แล้วครับของตัว AMS เพื่อเป็นการดูดความชื้นครับ โอเค อันนี้ก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยครับ